สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมรายการสู้เพื่อบ้านเมืองในวันนี้ค่ะ ดร.วุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณพัชชาสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ วันนี้ได้ทราบว่าอาจารย์ได้มีโอกาสไปร่วมกับ กลุ่มของดร.สมนึกใช่ไหมคะอาจารย์คะซึ่งซึ่งดร.สมนึกเนี่ยท่านเดินทางไปที่
ใช่ครับ ครับ
แหลมฉบัง แล้วก็มีการจัดงานปฏิบัติการแหลมฉบัง หนึ่งร้อยสิบ เปลี่ยนตะวันออกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับใช่ครับ
ไม่ทราบว่าโครงการหรือว่างานนี้นี่คือเป็นงานเกี่ยวกับอะไร มีเรื่องอะไรสาเหตุของการเดินทางไปเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ก็ อ่าฮะ โอ้วันนี้เอ่อนี่ตั้งแต่เช้าเลยเช้ามืดเพื่อที่จะเดินทางไปให้ทันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเอ่อที่กมร้อยสิบแม่วันนี้น่าสนใจวันนี้เลขวันที่สิบด้วยนะ
วันที่สิบด้วยใช่
แล้วเขาก็เริ่มสิบโมง
อ๋อเริ่มสิบโมงด้วย
<laughs> แล้วที่กมร้อยสิบนะครับ
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็เป็นการรวมตัวของของทางเอ่อกลุ่มที่เป็นกลุ่มประชาสังคมนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวเอ่อ
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไรอะจังหวัด
ชลบุรี
เอ่อก็ก็ไม่ใช่เฉพาะชลบุรีเขาเรียกแปด
ค่ะ
แปดจังหวัดนะฮะทางภาคตะวันออกก็มีอะไรอะมีชลบุรีมีระยอง
อ๋อทางภาคตะวันออก จันทบุรีตราดสระแก้ว
จันทบุรีตราด สระแก้วอะไรเนี่ยครับรวมรวมเบ็ดเสร็จก็ก็แปดจังหวัด
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เขาก็พบกันเพื่อที่จะเพื่อที่จะต่อต้านไอ้เรื่อง เอ่อวันนี้เอ่อไอ้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่นั่นเนี่ยที่แถวแหลมฉบังเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง
ท่าเรือเหรอคะอาจารย์หรือยังไงคะ
เออจริงๆหลักๆน่าจะเป็นตัวนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ
เอ่อซึ่งตอนนี้ก็เอ่อมีขยะตรงนั้นมากไอ้ขยะเนี่ยส่วนที่เป็น ของเหลวไอ้ของแข็งก็เรียกว่าเอามา
ค่ะ
ขุดแล้วก็กลบ แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างอะไรเรียกว่าถูกสุขลักษณะไม่ได้ถูกตามหลักไอ้ นิเวศวิทยาฮะ
ค่ะ
ที่สดับจับฟังมาผ่านทาง ดร.สมนึกนะครับหรือที่เรามักเรียกกันว่าอาจารย์เขียวเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมันแค่ขุดหลุมลงไป
ค่ะ
แล้วก็เป็นหลายเป็นสิบสิบไร่อะ
ค่ะ
สิบสิบไร่แล้วก็ลึกไปทีสามสิบเมตร
อันนี้คือเป็นขยะเคมี
อ่าเป็นขยะเคมีขยะอุตสาหกรรม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้น่ากลัวคุณพัชชา เพราะว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยมันลึกขนาดลงถึงน้ำใต้ดินน่ะนะครับที่ภาษาอังกฤษเราเรียก water table
ค่ะ
ถ้าลงไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยไอ้น้ำใต้ดินที่มันผ่านเนี่ยมันก็จะช้าเอา
น้ำบาดาล
อาน้ำบาดาลใช่ครับมันก็จะช้าเอาไอ้พวกไอ้สารเคมีไอ้ไอ้เอ่อ
ค่ะ ก็จะปนเปื้อนปนเปื้อนไปกับน้ำ
อ่าถ้าพวกพวกพิษอะไรทั้งหลายจะปนเปื้อนไปกับน้ำแล้วก็ว่าง่ายๆก็แทบจะไม่ต้อง ใช้ดื่มใช้กินกันนะครับสำหรับคนละแวกนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้แล้วก็มีเรื่องปัญหาเรื่องไอ้ การทิ้งน้ำเสีย
ค่ะ
น้ำเสียจากโรงงานนะครับ แล้วก็อากาศ ซึ่ง จริงๆก็ได้เราก็ได้พูดกันคราวที่แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยสรุปก็คือเนี่ยเป็นกลุ่มของของ ดรสมนึกหรืออาจารย์เขียวเนี่ยก็ได้รวบรวมเพื่อคนเพื่อที่จะมาต่อต้านแล้วก็แสดงพลังนะครับว่าเขาไม่เห็นด้วยก็มีมาจากหลายจังหวัดนะครับมีคุณ
ค่ะ
คุณอ้วน ชื่อสุทธิธรรมนะครับก็ก็เอาเอา
ค่ะ
แกนนำแล้วก็ประชาชนมาจากจังหวัดระยอง นะครับแล้วก็มีคุณ คุณสมใจนะครับ คุณเล็กก็มาร่วมกันก็มาหลายคนสำหรับผมนี่ก็เป็นเหมือนกับการไป ไปต่องานที่ทางท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนจำจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อสักประมาณสามสัปดาห์ก่อน
ค่ะ ค่ะ เดินทางไปที่จังหวัดระยอง
ท่าน ท่านบรรณวิทย์ก็ไปที่จังหวัดระยองที่มาบขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไป วันนั้นเราก็ไปไปต่อต้านนะครับไปประท้วงหน้าโรงงาน
ค่ะ
ที่อะไรนะผลิตถ่านถ่านหินโคกใช่ไหมครับแล้วก็ไปกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่อมีอะไรเขาก็จะยื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการต่อสู้ว่า
ถ่านหิน ค่ะ
ขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องก็มารับรู้รับทราบนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้เรื่องวันนี้เนี่ยไอ้ผังเมืองเนี่ยก็จะมีปัญหาไอ้โซนที่ตั้งไว้ว่าควรจะ ตรงนี้เป็นโซนสีเขียว
ค่ะ
ก็จะถูก
จะเป็นอุตสาหกรรม จะเป็นที่อยู่อาศัย
เปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมเป็นอะไรแบบนั้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ก็ผมก็กึ่งๆก็เหมือนกับไปต่องานให้กับให้ทาง
ช่อง สิบสามสยามไทยด้วย
พลเรือเอก ใช่ครับทางทางพลเรือเอกบรรณวิทย์
ค่ะ
ก็คล้ายๆไปทำงานภาคสนามต่อ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ผมดูแล้วจริงๆมันก็คือเรื่องเรื่องเดียวกันกับเมื่อสามสัปดาห์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้ประเด็นปลีกย่อยใช่ครับประเด็นปลีกย่อยอาจอาจจะต่างกันหน่อยแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดยืนของทางทาง
เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ค่ะ
สิบสามสยามไทยนะครับแล้วก็ทางสหสวรรษก็สนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
เรื่องนี้มัน ดูมันอาจจะหมายมันอาจจะเป็นคนละเรื่องแต่แท้จริงมันก็คือ ถ้าคุณพัชชาดูมันก็คือ มีกลุ่มอุตสาหกรรมก็คือกลุ่มทุนกลุ่มคนมีเงินกลุ่มผลประโยชน์แล้วก็มีอำนาจที่จะทำอะไรแล้วก็ไปดึงเอานักการเมืองผู้มีอำนาจทางการเมืองเข้ามาแล้วก็
กลุ่มผลประโยชน์อืมมีอำนาจ
เอ่อเบียดเบียนว่าง่ายๆรังแกคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับให้ที่อยู่ที่กินเขาก็เสียหายน้ำบาดาลเขาก็เสียหายขยะกลิ่นเหม็นและเป็นอันตรายมีทั้งเชื้อโรคมีโรคภัยไข้เจ็บนำไปสู่
ค่ะ ค่ะ
โรคมะเร็งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้ครับมันก็เป็นการจริงๆเนี่ยไอ้ที่มาข่าเมื่อสามสัปดาห์สามสัปดาห์ก่อนกับวันนี้แต่จริงมันก็คล้ายๆกันนะถ้าถ้าคุณพัชชาหมายถึงว่าตัดรายละเอียดออกนะตัดรายละเอียดออกไป
ค่ะอาจารย์ ก็เหมือนกัน ค่ะ เป็นเรื่องของอำนาจ ผู้มีอำนาจแล้วก็มาใช้อำนาจในการเอารัดเอาเปรียบประชาชน
ใช่ครับใช่ก็ก็มันก็มาไอ้ รูปแบบเดิมที่เราบอกว่ามันก็เป็นการรวมตัวของผู้มีอำนาจทางการเงินกับผู้มีอำนาจทางการเมืองใช่ไหมฮะก็มาจับมือกันเราก็มักจะใช้บอกว่าเนี่ยนักการเมืองชั่วรวมกับนายทุนการเมืองใช่ไหมฮะแล้วก็มาทำเอ่อเรื่องนี้ผมว่ามันมันน่าเสียดายสำหรับผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เสียดายยังไงคะอาจารย์
เออ เออจริงๆมันน่าจะมีคำตอบที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
ค่ะ
ถ้ารู้จักคิดนะครับผมพูดได้ในฐานะที่ผมผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
จริงๆงานแรกๆในชีวิตผม ก็นานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ก็ก็คืองานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมไอ้งานพวกนี้เนี่ยไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมว่า ถ้า เศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนี่ยไม่ไม่ห่วงผลประโยชน์จนเกินไปนะครับ
งานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
เอ่อก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับไอ้ มลพิษที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า pollution
ค่ะ
นะครับ ดูเรื่อง ว่าเช่นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันจะมีปัญหาเรื่องกัมมันตภาพรังสีกับคนหรือเปล่า
อืม ผลกระทบ
คุณพัชชาเปิดโรงงานผลิตสารเคมีไอไอสารเคมีตัวนี้มันจะรั่วไปสู่
ค่ะ
น้ำลำรางน้ำธรรมชาติหรือว่าเผาแล้วมันอาจจะกลายไปเป็นมลพิษในอากาศเป็น air pollution แบบนี้ครับเราก็จะเรียนเรื่องพวกนั้นไอ้ไอ้เนี่ย
ค่ะ
ผมบอกได้ว่าความจริงเนี่ยไอ้ทางแบบ นิคมอุตสาหกรรมแถวแถว แถวแถวแหลมฉบังแถวแถวศรีราชานี่มันเยอะมาก
ค่ะ
มันเยอะเนี่ยนะฮะ และมันสร้างเงินมหาศาลคือมันมันมันเป็นมันเป็น เรียกว่าอะไรเป็นหัวใจหรือศูนย์กลางของเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเราพูดกันเงินเป็นแสนแสนล้านหรืออาจจะเป็นล้านล้านในที่ที่เราผลิตสินค้าผลิตอุตสาหกรรมเงินทองที่ทะลักเข้ามาเนี่ยดีมากมายโทถ้าถ้าเราไม่
ทำให้เศรษฐกิจดี อืม
ไม่มักง่ายนะ
ค่ะ
คุณพัชชาแค่ของมันมูลค่าเป็นล้านล้านเนี่ยคุณพัชชาแค่ตัดออกมาสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์เงินสองสามพันล้านเนี่ยเพื่อไปดูแลเพื่อมาดูแลเออให้ขยะได้ถูก
เพื่อ ตัดออกมาเพื่อ ค่ะ เพื่อส่วนรวมอืม
ใช่ครับให้ขยะให้ให้ถูกเก็บอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เอ่อไอ้ส่วนไหนที่เป็นพิษก็ต้องเข้ามาแยกเอ่อและดูแลเป็นเป็นพิเศษ
ค่ะ
ไอ้ส่วนไหนที่มันเป็นเศษโลหะก็เอากลับคืนเข้ามาใช้ไอ้ส่วนไหนที่มันเป็นเรียกอะไรอินทรีย์สารน่ะพวกมีเศษอาหารมีอะไรพวกนี้เราก็รวมไปอาจจะทำเป็นผงเป็นปุ๋ยอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้บางส่วนที่ เผาได้ก็อาจจะมาเผา
อืม
บางทีก็อาจจะปั่นไฟได้ซะด้วยซ้ำถูกถูกต้องครับแล้วแล้วจริงๆเนี่ยเราพูดสมมติว่าสมมติมันจะต้องใช้เงินนะคุณบัญชาสักสมมติว่า
ค่ะ อันนี้จะหมายถึงความรับผิดชอบที่มีต่อสังคม ค่ะ ค่ะ
สองสามพันล้านเนี่ย ผมบอกคุณบัญชาได้เลยว่าไอ้นี่เศษเงิน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเรากำลังพูดถึงของหลายแสนล้าน
ธุรกิจ อืมขนาดมหึมา
โอ้โหหลายแสนล้านเป็นล้านล้านเนี่ยไอ้สองสามพันล้านเนี่ยถ้าถ้าไม่งกจนเกินไปไม่ขี้เหนียวจนเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีคำตอบ
ค่ะ
แล้วบางทีถ้าคุณพัชชาใช้เวลา คิดกับมันมากพออาจจะไม่ต้องเสียซะด้วยซ้ำไอ้สองพันล้านเนี่ย
ทำไมคะอาจารย์
อ้าวขยะเนี่ยหลายส่วนเนี่ยเอากลับมาใช้ได้สมมุติว่าโลหะคุณพัชชาสามารถที่จะแยกโลหะออกมาได้นี่ก็ขายได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ้ส่วนไหนสมมุติจะไปทำเป็นปุ๋ย
ค่ะ
ก็ปุ๋ยก็ขายได้อีก
ก็ไปทำปุ๋ยขายได้อีก อา
หรือเอามาเผา
ค่ะ
เพื่อปั่นไฟ
ก็ได้ไฟอีก
จริงๆก็ได้ไฟอีกก็ขายไฟขายหายขายให้กับกฟผ.ก็ได้หรือขายให้กับโรงงานแถวนั้นก็ได้ถ้าสมมุติจะทำใช่ไหมครับแล้วเบ็ดเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรมากมายแต่ผมว่าอันนี้มันคือความมักง่ายแล้วก็คือความเห็นแก่ตัวของ
ไม่ได้ต้องเสียอะไรเลย
ของของคน
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการซึ่ง เป็นอภิมหาเศรษฐี แล้วก็ไม่ยอมใช้เวลา
ค่ะ
กับเรื่องพวกนี้แล้วมาออกง่ายๆก็คือว่าเฮ้ย เฮ้ยผมมีเงินผมไม่แคร์
ค่ะ อืม
คุณพัชชามีอำนาจทางการเมืองสมมุติว่าเป็นสสหรือว่าอบต
ก็ใช้อำนาจ
หรือว่า เป็นผู้มีอิทธิพลในในท้องถิ่นผมง่ายที่สุดก็คือผมก็มาคุณพัชชาครับ แล้วผมก็มาใต้โต๊ะนิดหนึ่งใช่ไหม
ใต้โต๊ะ ค่ะ
อาจจะไม่กี่สิบล้าน
แล้วก็เงียบ ๆ กันไป
อ่าไม่กี่สิบล้านแล้วเดี๋ยวคุณพัชชาช่วยจัดการให้หน่อย
ค่ะ
คือไอ้แบบเนี้ยผมว่ามันมักง่ายแล้วก็ถ้ามองในระยะยาวมันก็ไม่ได้ดีกับอุตสาหกรรมนะครับ
ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่ามันจะเกิดการต่อต้านจากประชาชนและชุมชนอยู่ไม่หยุดหย่อนน่ะ
พ่อแม่พี่น้องอืม
ถ้าคุณยอมเสียของเล็กน้อย
ค่ะ
อ่าที่บอกอะสมมุติว่ามันจะต้องใช้เงินสักสองสามพันล้าน
ค่ะ
<laughs> มันจะสักแค่ไหนกัน
กับธุรกิจขนาดใหญ่ของคุณ
ใช่ไหมครับ โอ้โห มันมหาศาลน่ะใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยที่ผมว่ามันมันมันเป็นโจทย์ซึ่งเออผมเห็นด้วยกับกับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์นะครับแล้วก็ว่าวันนี้เราควรจะเอาไอ้เรื่องที่
ใช่ ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องตัวเล็กตัวน้อยซึ่งด้อยสิทธิ์ด้อยโอกาสและไร้อำนาจเนี่ยแล้วถูกรังแก โดยนั่นแต่แต่เดี๋ยวขอขอทำความเข้าใจนิดนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านจะเข้าใจว่าเอ๊ะทางสิบสามสยามไทยหรือสหสวรรษเนี่ยแม้เราต่อต้านอุตสาหกรรมอะไรไม่ไม่เปล่านะครับเปล่าไม่ใช่เลย
เปล่าไม่ใช่ ค่ะ
เราต่อต้านพวกนักอุตสาหกรรมมักง่าย
ที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมอืม
ไม่มีความรับผิดชอบฮะและก็ชอบใช้ไอ้วิธีลัดก็คือแทนที่จะมาแก้ปัญหาแบบนี้ซึ่งก็บอกแล้วใช้เงินไม่ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะใช้เวลานิดหน่อยใช้ความพยายามนิดหน่อยใช้ความใส่ใจนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเอามา
เอารัดเอาเปรียบอืม
มาพึ่งนักนักนัก ผู้มีอำนาจทางการเมืองแล้วก็มาเอาเปรียบสังคมแบบนี้ไอ้อันนี้คือสิ่งที่เราต่อต้าน
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมเป็นสิ่งดีครับมันทำให้มีงานมีการมันทำให้เศรษฐกิจมันเคลื่อนมันเคลื่อนมัน
ทำให้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้
ใช่ฮะเราเราไม่ได้ต่อต้านแล้วเราก็ไม่เคยต่อต้าน เอ่อเอ่อเศรษฐี
ค่ะ
คนมีสตังค์ไม่ไม่ใช่ว่าโอ้เราจะไปต่อต้านเศรษฐีผมเองผมพูดได้เลยอันนี้
ค่ะ
ผมก็เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
เพื่อนฝูงก็เศรษฐีเยอะแยะแต่ที่เรา ทางสิบสามสยามไทยหรือแน่นอนสหัสวรรษด้วยเนี่ยเวลาเราพูดถึงว่าเอ๊ะมันต้องต่อสู้ไม่งั้น
สหัสวรรษ
บ้านเมืองเราจะอยู่ในมือของอภิมหาเศรษฐีไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลเนี่ย
ค่ะ
เราพูดถึงเศรษฐีประเภทพิเศษ ไม่ใช่ทั่วๆไปถ้าพิเศษ
คือไม่ดีเป็นพิเศษ
ไม่ดีเป็นพิเศษ <laughs> เพราะว่าเศรษฐีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเขาเป็นเศรษฐีเพราะว่าเขาวิริยะอุตสาหะนะครับเขามีความเก่งกาจมีความสามารถแล้วก็ประกอบสัมมาชีพโอ้คุณมี
อืม ประกอบสัมมาอาชีพอ่า
คุณมีเงินพันล้านเราก็โมทนาสาธุคุณมีเงิน
ใช่
ห้าพัน ล้านเราก็ยิ่งดีใจ
ใช่ เพราะคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง
ถูกต้องครับตอนนี้เราเรากำลังต่อต้านอันเนี้ยอภิมหาเศรษฐีแบบแบบที่ว่า
ค่ะ อืมที่ไม่ดีเป็นพิเศษ
ที่ที่ไม่ดีเป็นพิเศษ <laughs> ก็คือพวกที่ชอบอะไรนะฮะไปเกี่ยวก้อยกับผู้มีอำนาจทางการเมืองมันก็เลยกลายเป็นผู้มีอำนาจทางการเงินมารวมกับผู้มีอำนาจทางการเมืองก็คือนักการพูดสั้นๆง่ายๆก็คือนักการเมืองกับนายทุนการเมืองอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทางการเมือง ค่ะ ที่ไม่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุนในทุนทั่วไปไม่ได้มีปัญหาแต่ในทุนการเมืองคือประเภทนี้ครับที่ที่ที่เรากำลังต่อต้านแล้วผมว่าวันนี้ก็ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง
ค่ะ
พี่ไพศาลพืชมงคลนะครับพี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ท่านก็ท่านก็บอกว่าไอ้เรื่องเนี้ย
ค่ะ
เราควรจะขับเคลื่อนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย สหัสวัตนะฮะช่วย คล้ายๆกับ ทำงานภาคสนามให้ซึ่งซึ่งอันนี้ผมผมก็น้อมรับด้วยด้วยความ
ค่ะ
<laughs> ด้วยความยินดีเลยเพราะเพราะผมว่ามัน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 ดีอะละแล้วก็เป็นความจำเป็นผมเห็นด้วยกับแนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่ของสิบสามสยามไทยว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะอาจารย์
สังคมไทยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นสังคมของแค่อภิมหาเศรษฐีไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล แล้วเราที่เหลือคนไทยกลายเป็นผู้มาขอที่อยู่อาศัยเป็น
เศษ ๆค่ะ
เออเป็นเศษๆมามามาขอเขาอยู่อาศัยอ่ะ
ค่ะ
เราเราเป็นเจ้าบ้านเหมือนกันน่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่า บุคคลไม่ไม่กี่คนเขาเป็นเจ้าของประเทศแล้วที่เหลือเราก็มาเป็นผู้เช่าอยู่หรือว่าเป็นผู้เขามาขออาศัยอันนี้ผมผมว่ามันไม่ได้
ค่ะ อืม ไม่ได้รับประโยชน์เล็กๆ น้อย ๆ จากเขา
ถูกต้องครับถูกต้องและอันนี้ผมว่าตอนนี้เราก็เลยได้ทำแล้ววันนี้ก็วันนี้ก็ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะตั้งแต่เช้า
อืม ค่ะอาจารย์
จนก่อนที่จะมารายการนี้นะครับแต่ก็บอกว่าเออแต่แต่
ค่ะ